กฎแห่งกรรม เรื่อง ทุกข์จางหายได้เมื่อใจนึกถึงคนอื่น บทบรรยายธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล แสดงธรรมะให้กับสามเณรและศีลจารินี ในสมัยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือเมื่อ ห้าสิบ ปีผ่านมาแล้วนั้น วัยรุ่นในยุคนี้คงจำกันได้ว่ามีนักร้องชาวฮ่องกงคนหนึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมาก เธอเป็นวัยรุ่นเหมือนกัน อายุประมาณ สิบแปด ปี เป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นชาวไทยมาก เธอมีชื่อว่า แอกเนส ชาน เคยได้ยินหรือเปล่า ถ้าไม่เคยได้ยิน หรือจำไม่ได้ หรือนึกไม่ออก ก็ลองไปถามพ่อถามแม่ดูว่า ตอนเด็กๆนั้นเคยได้ยินชื่อเสียงนักร้องที่มีชื่อว่า แอกเนส ชาน หรือเปล่า ตอนนั้นเธอดังมาก แอกเนส ชาน เธอเป็นผู้หญิงเคยเล่าเรื่องของตนเองตอนที่เขามีอายุ สิบสอง สิบสาม ปีนั้น ชีวิตของเขาหม่นหมองมาก ไปเรียนหนังสือก็แบบเซ็งๆ ไม่มีกำลังใจที่จะเรียนหนังสือใดๆ อยู่ไปวันๆด้วยความซึมเศร้าและห่อเหี่ยว เพราะอะไร เพราะว่าเธอเป็นลูกคนที่สี่ แม่ของเขามีลูกหกคน แม่รักพี่สาวมาก เพราะพี่สาวหน้าตาดี แล้วก็เรียนหนังสือเก่งด้วยคงจะเอาอกเอาใจแม่อีกด้วย เธอรู้สึกว่าแม่คงไม่ค่อยรักเธอมากเท่าไหร่นัก เพราะว่าเธอเป็นลูกคนกลางๆ ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่มีคุณค่า รู้สึกด้อยว่าเธอไม่มีอะไรน่าสนใจนัก เรียนก็ไม่เก่ง หน้าตาก็ไม่ค่อยดี ที่จริงหน้าตาของเธอก็ดูดีนะ แต่เธอรู้สึกว่าหน้าตาของเธอสู้พี่สาวไม่ได้ ตัวเองไม่มีคุณค่าก็เลยอยู่แบบหงอยเหงา พวกเราบางคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้น ในช่วงอายุใกล้ๆกันกับแอกเนสชานก็ได้นะ ต่อมาวันหนึ่ง ครูได้พานักเรียน ไปเยี่ยมค่ายผู้อพยพ เป็นผู้อพยพมาจากเวียดนาม เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ในช่วงนั้นมีสงครามเวียดนาม ผู้คนชาวเวียดนามก็อพยพลี้ภัยกันเป็นจำนวนมากส่วนมากก็จะลี้ภัยกันทางเรือออกไปถึงฮ่องกง ฮ่องกงก็เลยนำผู้อพยพเหล่านี้มาอยู่ในค่ายกักกัน เธอได้ไปเห็นคนในค่ายกักกันนั้นแล้วก็เกิดความสงสาร เพราะว่าพวกเขานั้นลำบากมาก อาหารก็อัตคัดมาก แล้วก็เห็นเด็กๆร้องไห้กระจองงอแง เสื้อผ้าก็ไม่มีจะใส่ เกิดความสงสาร อยากจะช่วยเหลือพวกเขา เพียงแค่เห็นคนเหล่านั้น แอกเนชานก็พบว่าสิ่งต่างๆหรือว่าความทุกข์ของเธอนั้นมันเล็กน้อยมาก เมื่อเปรียบเทียบกับผู้อพยพเหล่านั้น เธอยังมีบ้าน มีพ่อ มีแม่ กินอิ่มนอนอุ่น แต่คนที่อพยพมานั้น พลัดที่นาคาที่อยู่ พวกเราเคยไหม พลัดที่นาคาที่อยู่ ถึงแม้มาอยู่ที่นี่ แต่ว่าก็ยังมีกินอิ่มนอนอุ่น แล้วก็ยังมีแม่มาเยี่ยม มีพ่อมาหา แต่ผู้อพยพพลัดถิ่นที่นาคาที่อยู่ ห่างไกลเป็นหลายร้อยกิโล อยู่ในนั้นเหมือนกับอยู่ในคุกในตาราง ออกไปไหนก็ไม่ได้ ข้าวปลาอาหารก็ไม่เพียงพอ เรียกว่าอัตคัดยิ่งนัก ความทุกข์ที่เธอเคยมีนั้น มันก็กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไป แต่ว่าเธอไม่ได้รู้สึกแค่นั้นนะ เธออยากที่จะช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้น จะทำยังไงล่ะ อยากที่จะช่วยเหลือหาเงินมาให้ผู้อพยพเหล่านั้น เธอก็เลยคิดได้ว่า เธอนั้นมีความสามารถในการเล่นกีตาร์ เธอก็เลยไปเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงเรี่ยรายเงิน ตามโรงเรียนต่างๆ โดยเฉพาะช่วงพักเที่ยงของการเรียน แอกเนชานแทนที่จะไปเที่ยวเล่นในช่วงเที่ยงกับเพื่อนๆ เวลาพักเที่ยงเธอก็กลับเป็นจิตอาสา ไปหาเงินให้กับผู้อพยพ ร้องเพลงบ้างเล่นกีตาร์บ้าง สิ่งเหล่านี้เธอไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าด้วยพลังของจิตใจเธอที่อยากจะช่วยเหลือคนผู้อพยพเหล่านั้น เธอก็เลยออกไปทำตามโรงเรียนต่างๆ ไม่ใช่ทำเฉพาะในโรงเรียนของเธออย่างเดียว ไปโรงเรียนอื่นๆอีกด้วย ที่แรกๆเธอก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกมากมายนัก แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆ เธอก็มีความกล้าที่จะร้องเพลง กล้าที่จะเล่นกีตาร์ แล้ววันหนึ่งเธอก็พบว่า เธอนั้นกลายเป็นคนใหม่ที่มีความรู้สึกสดใสเบิกบาน มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากยิ่งขึ้น ในแต่ละวันแต่ละวันนั้น ไม่มีความรู้สึกเซ็งหรือว่าเบื่อหน่ายในชีวิตของตัวเองอีกต่อไปแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเธอได้พบว่า เธอได้ทำสิ่งที่มีคุณค่ามากมายคือได้ช่วยเหลือคนที่เขาด้อยโอกาส ผู้คนที่เขาอพยพมา เขากำลังตกทุกข์ได้ยาก การที่เธอได้พบความเปลี่ยนแปลงในตัวของเธอนั้น ทำให้ภายหลังเธอกลายเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดัง กลายเป็นดาราที่ใครๆก็อยากจะพบเจอเธอ แล้วบางคนก็อยากที่จะเจริญรอยตามเธออีกด้วย เธอก็เลยได้บทเรียนชีวิตว่า ความทุกข์ของเรานั้นมันจะน้อยลงเมื่อเรานึกถึงคนอื่นๆ เมื่อเราทำอะไรเพื่อคนอื่น หรือนึกถึงคนอื่น ความทุกข์เราก็จะเล็กลง แล้วตัวเราก็จะออกจากความทุกข์ได้ง่ายๆ ถ้าเราช่วยเหลือคนอื่นด้วย ก็จริงไม่ใช่แค่ช่วยเหลือ แต่นึกถึงก็พอแล้ว ก็ไม่ต้องนึกถึงใคร บางทีแค่นึกถึงคนที่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละ ก็ช่วยได้เยอะแยะมากมาย มีเรื่องเล่าว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งอายุแค่ห้าขวบเอง เธอมีชื่อว่าโมเน่ เธอฟันผุต้องไปอุดฟัน พวกเราเคยไปอุดฟันไหม เจ็บไหมตอนที่อายุห้าขวบนั้น ฟันผุเพราะกินน้ำตาล กินของหวานมาก เลยต้องไปอุดฟัน ฟันน้ำนมอุดฟันก็จะเจ็บนะ พ่อของโมเน่ได้พาลูกสาวไปอุดฟัน แล้วก็รู้ว่าการอุดฟันนั้นมันคงเจ็บคงเสียวน่าดูเลยทีเดียว เพราะมันอาจจะไปถูกปากถูกเหงือก ก็เลยบอกโมเน่ขึ้นว่า ถ้าโมเน่เจ็บให้ยกมือขึ้นนะลูก หมอจะได้เพลาๆมือลง ระหว่างที่หมอกำลังอุดฟันอยู่นั้น พ่อก็ถามโมเน่เป็นระยะระยะว่าเจ็บไหมลูก แต่โมเน่เธอไม่ยกมือขึ้นเลย ไม่ยกมือเพื่อเป็นสัญญาณว่าเจ็บ ตลอดเวลาที่อุดฟันใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง โมเน่ไม่ยกมือเลย พออุดฟันเสร็จ ตอนที่เธอนั่งรถกลับบ้านกับคุณพ่อนั้น พ่อก็แปลกใจว่าอุดฟันโมเน่ไม่เจ็บเลยเหรอ ได้ถามโมเน่ว่า ตอนที่อุดฟันนั้น หนูไม่เจ็บเลยหรือ พ่อไม่เห็นหนูยกมือเลยนะ โมเน่ตอบว่า เจ็บมากค่ะ เพราะมันไปถูกเหงือก อ้าว และทำไมโมเน่ไม่ยกมือขึ้นล่ะ โมเน่ตอบว่า หนูฝึกอดทนค่ะ เพราะอยากให้คุณพ่อดีใจ ขณะที่ได้ยินคุณพ่อเกิดความซาบซึ้งในใจมากเลยทีเดียว ลูกสาวของตนเป็นแค่เด็กอายุห้าขวบเอง เจ็บก็เจ็บ แต่ก็คิดนึกถึงพ่อ เป็นห่วงพ่อว่าพ่อจะมีความทุกข์เพราะลูกมีความเจ็บ แล้วก็อยากให้พ่อนั้นดีใจอีกด้วย ความเจ็บปวดของโมเน่ก็เลยเล็กลงไป พออยู่ในระดับที่อดทนได้ ถ้าเป็นเด็กคนอื่นคงจะร้องจ้าแล้วแหละ ร้องเพราะความเสียว ร้องเพราะความเจ็บ แต่โมเน่นึกถึงพ่อไว้ อยากให้คุณพ่อดีใจก็เลยอดทนได้ การที่คนเรานึกถึงพ่อนึกถึงแม่ นึกถึงใครก็ตาม นึกด้วยความเป็นห่วง หรืออยากให้เขาดีอกดีใจ ไม่อยากให้เขามีความทุกข์ มันก็ช่วยทำให้ความทุกข์ของเรานั้นเล็กลงได้นะ อีกเรื่องหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าน้องโย วัยแค่เจ็ดขวบเอง วันหนึ่งคุณป้าชวนน้องโยให้เข้าไปในเมืองด้วยกัน น้องโยก็ซ้อนจักรยานยนต์คุณป้าไป แล้วเกิดประสบอุบัติเหตุกลางถนน ทำให้คุณป้าแขนหักไปข้างหนึ่ง แต่น้องโยขาหักไปข้างหนึ่ง โชคดีที่ได้รับการพาส่งโรงพยาบาลทันท่วงที ระหว่างอยู่บนรถพยาบาล คุณป้าก็ร้องโอดโอยอยู่แต่น้องโยไม่ร้องอะไรเลย พอถึงโรงพยาบาลก็รีบเข้าห้องผ่าตัดทันที เมื่อผ่าตัดเสร็จหมอถามน้องโยว่าทำไมหนูไม่ร้องเลยล่ะเพราะคุณป้าของเธอนั้นร้องโอดโอยอยู่ตลอดเวลาทำไมหนูไม่ร้อง น้องโยได้ตอบว่ากลัวคุณป้าเสียใจครับเพราะว่าน้องโยเห็นคุณป้าร้องอยู่ก็รู้เลยว่า ถ้าตัวเองร้องอีกคนหนึ่งคุณป้าคงจะไม่สบายใจมากไปกว่านี้ครับเพราะคุณป้ารักน้องโยมาก แล้วคุณป้านี้ก็คงจะทุกข์ใจมากเพราะว่าคุณป้าพาน้องโยมาเกิดอุบัติเหตุน้องโยก็เลยอดทนเอาไว้สะกดกลั้นความเจ็บปวดเอาไว้เพื่อคุณป้าครับ ความเจ็บปวดระดับน้องโยมันต้องร้องออกมาแล้ว อย่าว่าแต่เด็กเลยผู้ใหญ่ก็ต้องร้องแน่ แต่ว่าน้องโยกลับมองว่า ความเจ็บปวดของตัวเองนั้นมันเล็กกว่าความทุกข์ของคุณป้ามากมาย ไม่อยากให้คุณป้ามีความทุกข์ กลัวคุณป้าจะเสียอกเสียใจมาก น้องโยก็เลยไม่ร้องออกมา ถ้าน้องโยคิดถึงแต่ตัวเองน้องโยคงร้องออกไปแล้ว ถ้านึกถึงว่าฉันต้องพิการ และต่อไปนี้ฉันก็จะเดินแบบกระเพกกระเพกนะ พวกเราเห็นไหมว่าการที่คนเรานึกถึงคนอื่นนั้น มันทำให้ความทุกข์ของเรานั้นเล็กลง ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ใจ ความเจ็บปวดทางกาย พวกเราเวลามีความทุกข์ก็นึกถึงคนอื่นดูบ้าง หรือถึงแม้ไม่มีความทุกข์ก็นึกถึงได้อยู่นะ เช่น อย่างวันนี้พวกเราเป็นลูกเป็นสามเณร ลูกมีศีลสิบข้อเราจะไปสะพุงเหนือกันไปผจญภัย รู้ไหมว่าจะเจออะไรบ้างอาจจะเจอช้างเจอเสือเจอหมีก็ได้หรืออาจจะเจอผึ้งเจอนกไม่ว่าอะไรก็ตาม ให้เรานึกถึงคนอื่นเขาบ้าง นึกถึงเพื่อนๆอย่านึกถึงแต่ตัวเองให้มากจนเกินไปนักตัวเราก็จะมีความทุกข์น้อยลงได้นะ อย่างเรื่องราวที่เล่าให้ฟังนั้นก็จะทำให้เรานึกถึงแล้วจดจำเรื่องที่เล่าในวันนี้ให้ดี เรื่องของน้องโยเรื่องของเอ็กเนชชานเรื่องของน้องโมเน่ ให้ใจของเรานึกถึงคนอื่นๆเอาไว้บ้าง เวลาที่เรากลับไปบ้านแล้วถ้าเรามีความทุกข์เพราะว่าเราไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือถึงมีแต่มันไม่ใช่ยี่ห้อที่โด่งดังอะไรนัก ลองนึกถึงคนที่เขาไม่มีดูสิ เด็กๆบางคนแค่เสื้อตัวเดียวจะใส่ก็ยังไม่มี เด็กๆอายุรุ่นเดียวกับเรานี่แหละ ไม่มีเสื้อใส่ ไม่มีสมุดหนังสือ หรือไม่มีแม้กระทั่งรองเท้าจะใส่ เราจะรู้เลยว่าแค่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ มันก็เรื่องจิบจิบมาก หรือมีแต่ไม่ใช่ยี่ห้อที่โด่งดังมากนัก เรายังสบายกว่าเขามากมาย นึกอย่างนี้ไว้บ้าง ความทุกข์เรามันจะเล็กลง ความทุกข์จะมากหรือน้อยมันอยู่ที่ใจของเราทุกคนนี่แหละ ไม่ได้อยู่ที่คนอื่นอะไรเลย ก็ฝึกเอาไว้ บทเรียนที่เล่ามานี้ เอาไปใช้ในช่วงนี้ ที่เราจะไปกัน นึกถึงคนอื่นเอาไว้ แม้จะกินไม่เต็มอิ่ม อาหารไม่อร่อยอร่อย ก็ให้นึกถึงคนที่เขาไม่มีอาหารจะกินดูสิ และแม้อากาศจะร้อน ก็ให้นึกถึงคนที่เขาต้องทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำดูสิ บางคนก็เป็นแค่เด็กๆด้วยซ้ำไป ต้องไปขายของตามสี่แยกต่างๆ ตามที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆบนท้องถนนนั่นแหละ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ